สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมมานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะ เรื่องที่กระทบชีวิตระยะยาวของพวกเราทุกคนเลย
ครับ เรื่องอะไรครับวันนี้
ก็คือการวางแผนเพื่อเกษียณสุขค่ะ หรือว่าการมีชีวิตหลังเกษียณที่ทั้งมั่นคงแล้วก็มีความสุขด้วย
อ๋อ เรื่องนี้สำคัญจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากคู่มือเล่มหนึ่ง ชื่อคู่มือวางแผนเกษียณสุขและลงทุนค่ะ
ครับผม น่าสนใจครับ เพราะว่าเรื่องเกษียณนี่บางทีคนอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวเนาะ
ใช่ค่ะ คิดว่าอีกนาน
ครับ แต่จริง ๆ การเริ่มเตรียมตัวแต่เนิ่นๆเนี่ย มันเหมือนเราค่อยๆ สร้างของขวัญให้ตัวเองในอนาคตเลยนะ
เป็นการให้ของขวัญกับตัวเองจริง ๆ ค่ะ ลองนึกภาพแบบเกษียณแล้วสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย
ครับ มันคือความสบายใจที่เราสร้างได้เองนะผมว่า
เอาละค่ะ มาแกะเรื่องนี้กันดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีนะคะ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยของการวางแผนเกษียณสุขเนี่ย
ครับผม
เขาบอกว่าไม่ใช่การดูตัวเลขก่อนนะ แต่เป็นการตอบคำถามตัวเองให้ชัดๆก่อนว่า พอถึงวันนั้นน่ะ เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่
อ๋อ คือเริ่มที่ภาพฝันก่อนเลย
ใช่ค่ะ ต้องเห็นภาพก่อน
เหมือนปักหมุดเลยนะครับว่าปลายทางเราคืออะไร
ใช่เลยค่ะ ซึ่งภาพของแต่ละคนมันก็ต่างกันมากเลยนะคะ บางคนอาจจะแบบอยากอยู่สงบสงบเรียบง่าย
ครับ ปลูกผักเลี้ยงปลา ต่างจังหวัด อากาศดี
อะไรแบบนั้น แต่บางคนอาจจะฝันอยากเที่ยวรอบโลกเลย เก็บประสบการณ์ใหม่
ๆ ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายที่ต่างกันขนาดเนี้ย มันก็ส่งผลโดยตรงเลยกับจำนวนเงินที่ต้องเตรียมใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือในคู่มือเนี่ยเขาไม่ได้บอกแค่ให้ตั้งเป้าหมายเฉยๆนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
เขายังเน้นด้วยว่าเป้าหมายพวกเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนไปได้นะ ตามช่วงวัยตามสถานการณ์ คือมีภาพวันเนี้ยสำคัญและ แต่ก็ต้องเผื่อความยืดหยุ่นในอนาคตไว้ด้วย
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือมีเป้าหมายนำทาง แต่ก็พร้อมปรับเปลี่ยนได้
ครับ การรู้ว่าเราเก็บเงินเพื่ออะไรเนี่ย มันทำให้การวางแผนมันไม่ใช่ภาระน่าเบื่อไงครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนะ เพื่อสร้างชีวิตที่เราอยากได้จริง ๆ มันเป็นแรงจูงใจที่ดีเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอเราพอจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อมาที่คู่มือแนะนำก็คือเรื่องการประเมินรายจ่ายรายเดือน
ครับ
ว่าต้องใช้เท่าไหร่หลังเกษียณ
ใช่ครับ เขามีหลักการง่ายๆ แนะนำไว้คือ เราควรตั้งเป้าให้มีรายได้หลังเกษียณเข้ามาประมาณสัก 70-80%ของรายได้เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณค่ะ
70 ถึง 80%
ตัวเลขนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเนอะให้ประเมินง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่ในคู่มือเองก็มีข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะครับว่าตัวเลขนี้มันไม่ใช่กฎตายตัวเสมอไปนะ
อ้อเหรอคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
คือเขาชี้ว่าเปอร์เซ็นต์นี้มันมีที่มาจากแนวคิดว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างมันจะลดลงไปแหละ
ค่ะ เช่น ค่าเดินทาง ค่าเสื้อผ้าทำงาน
ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย โดยเฉพาะ
ค่ารักษาพยาบาล
ใช่ครับ ค่ารักษาพยาบาล ค่าดูแลสุขภาพเนี่ย ดังนั้นการมีสัก 70-80%ของรายได้เดิม มันก็เหมือนเป็นกันชนไว้
เป็น buffer
ประมาณนั้นครับ แต่คู่มือก็ยังเน้นว่าตัวเลขนี้ก็ต้องปรับให้เข้ากับแต่ละคนอีกนะ
ค่ะ
เช่นคนที่มีหนี้ก้อนใหญ่ ต้องผ่อนต่อหลังเกษียณ หรือมีโรคประจำตัวที่แบบน่าจะมีค่ารักษาสูงแน่
ก็อาจจะต้องเผื่อเยอะกว่า 80%
ๆ ใช่ครับ หรือกลับกันเลย คนที่ไม่มีหนี้แล้ว มีบ้านตัวเองแล้วแผนชีวิตเรียบง่ายมาก
ก็อาจจะไม่ต้องถึง 70%ก็ได้
ๆ ครับ อาจจะไม่ต้องถึงก็ได้สำคัญคือดูตามความเป็นจริงของเราเองนี่แหละครับ รอบด้านเลย
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ใช่ยึดตัวเลขเป๊ะๆ แต่ใช้เป็นฐานแล้วปรับตามเราเนอะ ทีนี้พอรู้เป้ารู้แนวทางประเมินค่าใช้จ่ายแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะสร้างรายได้ยังไงให้พอ
ครับ จะหาเงินจากไหนมาให้ได้ตามเป้า
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ เพราะข้อมูลที่เรามีเน้นมากเรื่องการมีแหล่งรายได้ที่หลากหลายค่ะ
Diversification หรือการกระจายความเสี่ยงใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องลงทุน แต่รวมถึงแหล่งรายได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ คู่มือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ในนั้นยกตัวอย่างไว้หลายทางเลยนะคะ อย่างแรกที่หลายคนอาจจะมีอยู่แล้ว ก็คือพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund
ครับ หรือกบขสำหรับข้าราชการ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย แต่ก็ไม่ควรมองข้ามศักยภาพของมันนะ
เป็นเสาหลักต้นแรกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับการวางแผนเกษียณ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องการลงทุนเพื่อสร้างกระแสเงินสดหรือ cash flow กลับมา
ครับ
เช่น การลงทุนในกองทุนรวมหรือ ETF ที่เน้นจ่ายปันผล ซึ่ง ETF นี่ก็คือ Exchange Traded Fund นะคะ เป็นกองทุนรวมที่ซื้อขายในตลาดหุ้นได้เลย สะดวกเหมือนหุ้นตัวหนึ่ง
อ๋อครับ เข้าใจง่ายดี
ตัวอย่างที่คู่มือยกมาก็มีอย่าง VOO อันนี้อิงดัชนี S&P 500 อเมริกา หรือ SCHD อันนี้เน้นหุ้นปันผลดีๆของอเมริกา
ครับ
หรือถ้าในไทยก็มีอย่าง SCB S&P 500 ที่เป็นกองทุนรวมไปลงทุนใน ETF ที่อิง S&P 500 อีกที
กลุ่มนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ passive income เนาะ คือรายได้ที่มันเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงมากหลังจากลงทุนไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่า ห้องเช่า บ้านเช่าก็นิยมกันเยอะ
แต่สิ่งที่คู่มือเตือนไว้นิดนึงสำหรับช่องทางนี้คือต้องดูเรื่องภาระในการจัดการด้วยนะ
ค่ะ เรื่องจุกจิกเยอะ
ครับ ความเสี่ยงเรื่องผู้เช่า สภาพคล่องตอนอยากขาย แล้วก็ต้นทุนแฝงต่างๆ ค่าซ่อมค่าภาษีอะไรพวกนี้
ต้องคิดให้รอบคอบ
ใช่ครับ ไม่ใช่ดูแค่ค่าเช่าอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือการเปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นรายได้เสริม
โหอันนี้น่าสนุกครับ
ใช่ค่ะ เช่น บางคนชอบปลูกต้นไม้ ก็อาจจะขยายเป็นปลูกผักปลอดสารพิษขาย หรือชอบทำขนมก็รับออเดอร์เล็ก ๆ น้อย
ครับ หรือสอนพิเศษในเรื่องที่เราเก่งๆ ก็ได้
ๆ ใช่เลย
สิ่งที่คู่มือเขาเน้นย้ำเรื่องการมีรายได้หลายทางเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงทางการเงินอย่างเดียวนะ
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
มันมีมิติทางจิตวิทยาด้วย คือพอมีหลายแหล่งเนี่ยมันช่วยลดความเครียด ลดความกังวลได้เยอะเลย ว่าถ้าทางไหนสะดุดไปเราจะแย่ไหม
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ครับ แล้วการมีทั้ง passive income อย่างปันผล ค่าเช่ากับ active income จากงานอดิเรกเนี่ย มันยังช่วยสร้างสมดุลให้ชีวิตหลังเกษียณด้วยนะ
สมดุลยังไงคะ
คือมีทั้งรายได้ที่เข้ามาเองสบายๆ กับมีกิจกรรมที่ทำให้เรายังรู้สึกactive รู้สึกมีคุณค่า ไม่ได้อยู่เฉยๆครับ
โห เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องตัวเลขจริง ๆ ค่ะ ทำให้เห็นว่าการวางแผนรายได้มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกมั่นคงความสุขด้วยนะ ทีนี้พอพูดถึงการลงทุนเพื่อสร้างแหล่งรายได้เหล่านี้ โดยเฉพาะพวก passive income เนี่ย คู่มือก็แนะนำกลยุทธ์ยอดฮิตเลย
ครับ ที่หลายคนคุ้นเคย
ใช่ค่ะ คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือ DCA
เป็นวิธีที่พิสูจน์แล้วว่าดีจริงในระยะยาว แล้วก็เข้าถึงง่ายด้วย
ใช่เลยค่ะ จุดเด่นของ DCA เนี่ยก็คือไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่เลย
ครับ ไม่ต้องไปพยายามจับจังหวะตลาดด้วย
ใช่ค่ะ เริ่มแบบน้อยๆ ก็ได้ เดือนละพันสองพัน
อืม ก็ยังไหว
แต่หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือต้องสม่ำเสมอ ลงทุนไปเรื่อยๆ ทุกเดือน
ครับ
แล้วข้อมูลในคู่มือเขาก็บอกว่าด้วยพลังของเวลานะ บวกกับความต่อเนื่อง
ครับ
20-30 ปีนี้เห็นผล
ใช่ เงินแสนนี่กลายเป็นหลักล้านได้เลยนะครับ
พลังของดอกเบี้ยทบต้นหรือ compounding นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเวทมนต์ของการลงทุนระยะยาวเลย
เวทมนต์เลยเหรอคะ
ครับ มันคือการที่ผลตอบแทนที่เราได้มาเนี่ย เราไม่เอาออกมาใช้ไง แต่เอากลับไปลงทุนต่อ
อ๋อ ทบเข้าไปอีก
ใช่ค่ะทำให้เงินต้นเรามันโตเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ เหมือนก้อนหิมะกลิ้งลงเขาอะค่ะ ยิ่งกลิ้งนานยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เห็นภาพเลยค่ะ แล้วในคู่มือเขาแนะนำสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างคะที่เหมาะกับ DCA ระยะยาว
เขาก็ยกตัวอย่างมาหลากหลายเลยนะครับ เพื่อกระจายความเสี่ยง อย่างเช่น ETF ที่ลงทุนในตลาดหุ้นใหญ่ ๆ ที่เติบโตดีอย่างอเมริกา
ค่ะ VOO QQQ
ครับ VOO S&P 500 QQQ NASDAQ 100 เน้น tech หรือ VGT เน้นกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
นอกจากนี้ก็มีกลุ่มหุ้นหรือกองทุนที่เน้นจ่ายปันผลสม่ำเสมอ เช่น O
อันนี้เป็น REITs อสังหาใช่ไหมคะ
ครับ เน้นพื้นที่ค้าปลีก หรือ JEPQ อันนี้เป็น Active ETF เน้นสร้างรายได้จากหุ้น NASDAQ 100 หรือตัวที่พูดไปตอนต้น SCHD
ค่ะ ETF หุ้นปันผลคุณภาพ
ครับ และที่สำคัญเลย คู่มือยังแนะนำให้มีพันธบัตรระยะยาวอยู่ในพอร์ตด้วยนะ
อ๋อ เพื่อลดความผันผวนเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อช่วยลดความผันผวนโดยรวม เพราะปกติแล้วเนี่ยราคาพันธบัตรมันมักจะเคลื่อนไหวตรงข้ามกับหุ้นนะครับ
การกระจายความเสี่ยงนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ทั้งกระจายแหล่งรายได้แล้วก็กระจายสินทรัพย์ลงทุนด้วย
ครับผม ประเด็นเรื่อง DCA กับการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะว่า อะไรคือหัวใจของความสำเร็จจริง
อะไรคือเคล็ดลับคะ
ๆ คู่มือให้คำตอบชัดเจนเลยครับ แล้วก็ตรงกับหลักการลงทุนสากลเลย คือวินัยกับความอดทน
วินัยและความอดทน อืม
ครับ แต่สิ่งที่คู่มือขยายความเพิ่มเติมนอกเหนือจากแค่คำว่าวินัยคือ การรับมือกับอารมณ์ของตัวเองด้วย
อารมณ์ตอนตลาดผันผวน
ใช่เลยครับ ตอนตลาดผันผวนเนี่ย การทำ DCA อย่างมีวินัย มันหมายถึงเราต้องลงทุนต่อไปตามแผนนะ แม้ตอนที่ตลาดตกหนัก
ซึ่งเป็นตอนที่คนส่วนใหญ่จะกลัว
ๆ ถูกต้องครับ กลัวแล้วก็หยุดลงทุน หรือที่แย่กว่าคือตัดสินใจขายขาดทุนไปเลย
เสียดายแย่เลย
ครับ การมีมุมมองระยะยาว เข้าใจว่าความผันผวนเป็นเรื่องปกติเนี่ย จะช่วยให้เราผ่านช่วงนั้นไปได้ แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวผลตอบแทนที่ดีในที่สุด
ค่ะ
อ้อแล้วก็มีการทบทวน ปรับพอร์ต หรือ rebalancing เป็นระยะระยะ อันนี้คู่มือก็แนะนำเหมือนกันนะครับ เพื่อให้สัดส่วนการลงทุนมันยังตรงกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่เรารับได้อยู่
ฟังดูแล้วการลงทุน DCA นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคนะคะ แต่เป็นเรื่องจิตวิทยาการคุมอารมณ์ด้วย เหมือนฝึกตนไปในตัวเลย
เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ เหมือนวิ่งมาราธอนเลย ต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจ ไม่ใช่แค่วิ่งเร็วตอนแรก แต่ต้องวิ่งให้ถึงเส้นชัย
เอาละค่ะ เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ที่คู่มือให้ความสำคัญไม่แพ้เรื่องเงินเลยนะคะ
ครับ เรื่องอะไรครับ
คือการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ ต่อให้มีเงินเยอะแค่ไหน แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีก็คงเรียกว่าเกษียณสุขได้ไม่เต็มปากนะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะคำว่าเกษียณสุขเนี่ยมันมีคำว่าสุขเป็นหัวใจหลักเลย ซึ่งความสุขมันไม่ได้ผูกกับตัวเลขในบัญชีอย่างเดียว
ครับ
แต่ต้องมีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่เบิกบาน แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างด้วย
องค์ประกอบครบเลย
ใช่ค่ะ คู่มือก็แนะนำกิจกรรมง่ายๆ ที่ช่วยส่งเสริมเรื่องพวกนี้ อย่างเช่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ต้องหักโหมนะ แค่ขยับร่างกายบ่อย
ครับ ให้มัน active
ๆ ค่ะ แล้วก็หาเวลาทำกิจกรรมที่เรารักที่เราเพลิดเพลิน อาจจะปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ ทำบุญ หรือใช้เวลาดีๆ กับครอบครัวเพื่อนฝูง
กิจกรรมพวกนี้เหมือนเป็นอาหารใจเลยนะครับ ช่วยเติมพลังลดเครียดได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
ที่น่าสนใจคือ คู่มือไม่ได้มองแค่กิจกรรมผ่อนคลายนะ แต่ยังเชื่อมโยงเรื่องสุขภาพดีกับการวางแผนด้วย
เชื่อมโยงยังไงคะ
คือเขาชี้ว่าการวางแผนดูแลสุขภาพเนี่ย มันก็เหมือนวางแผนการเงินเลย คือต้องทำต่อเนื่อง มีเป้าหมาย
อ๋อ เช่นตรวจสุขภาพประจำปี
ครับ วางแผนเรื่องอาหาร การจัดเวลาออกกำลังกาย หรือแม้แต่วางแผนกิจกรรมทางสังคมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนในสุขภาพและความสุขระยะยาว ซึ่งมันจะทำให้เราใช้ชีวิตเกษียณได้เต็มที่ไงครับ
เพื่อให้มีความสุขกับอิสรภาพทางการเงินที่เราวางแผนมา
ใช่เลย ลองคิดดูสิครับ วางแผนเงินมาดีมาก แต่พอเกษียณปุ๊บ ป่วยออดออดแอดแอดไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ไหว
เงินที่มีก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้มีความสุขเท่าที่ควร
ถูกต้องครับ
นอกจากนี้คู่มือยังแนะนำเรื่องการฝึกสมาธิ หรือหากิจกรรมที่ช่วยให้ใจสงบ แล้วก็การไม่หยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ด้วยนะคะ
ครับ ให้สมองยังตื่นตัว ความคิดยังเฉียบคม
ใช่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าชีวิตมันหยุดนิ่งน่าเบื่อ
ทั้งหมดนี้มันกลับมาตอกย้ำคำว่าสุขในเกษียณสุขได้แบบ สมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ มันคือความสุขที่ไม่ได้มาจากอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
แต่เป็นการผสมผสานกัน
ครับ ทั้งความมั่นคงทางการเงิน สุขภาพกาย สุขภาพใจ ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น เป็นภาพรวมชีวิตที่สมดุลมีความหมาย
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง คือถ้าจะให้กลั่นเอาแก่นสำคัญจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็คงจะเป็นว่าการเกษียณอย่างมีความสุขมั่นคงเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มาจากโชคช่วยหรือรอฟ้าลิขิตนะ แต่เป็นผลจากการเตรียมตัวอย่างมีสติ มีวินัย แล้วก็ตั้งใจจริงๆ
ครับผม
มีประโยคนึงในคู่มือที่คิดว่าสรุปได้ดีมากเลยค่ะ คือเกษียณสุขไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคดี แต่เกิดจากการเตรียมตัวอย่างมีวินัยและตั้งใจ
โห เป็นข้อสรุปที่ทรงพลังมากครับ กระตุ้นให้ลงมือทำเลย
มันเหมือนบอกว่า อนาคตทางการเงิน ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยอยู่ในมือเราเองเลยนะคะ
ครับ เรากำหนดได้
ไม่ว่าวันนี้จะอายุเท่าไหร่ หรือสถานการณ์จะเป็นยังไง ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่ม หรือจะทบทวนแผนของเรา
ครับผม
เริ่มออม เริ่มลงทุนให้ถูกวิธี แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเริ่มดูแลสุขภาพกายใจตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อสร้างชีวิตเกษียณในฝันของเรา
ผมอยากเสริมอีกมุมหนึ่งได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
ว่าการวางแผนเกษียณเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องสร้างความมั่งคั่ง หรือความมั่นคงทางการเงินอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นกระบวนการที่ช่วยลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตได้เยอะมาก
อ๋อ จริงด้วยค่ะ พอกังวลน้อยลงก็มีความสุขมากขึ้น
ใช่ครับ พอเรามีแผนที่ชัดเจน มีการลงมือทำสม่ำเสมอ ความรู้สึกไม่แน่นอน ความกลัวต่างๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ ลดลงไปเอง
ค่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นความรู้สึกมั่นใจ มีพลังในการควบคุมทิศทางชีวิตตัวเองมากขึ้น ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขเหมือนกัน
ความสุขจากความรู้สึกมั่นคงเป็นนายชีวิตตัวเอง
ใช่เลยครับ
เป็นมุมมองที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะทำให้เห็นคุณค่าของการวางแผนที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องตัวเงินจริง ๆ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของการวางแผนเพื่อเกษียณสุข จากข้อมูลที่เรามีมาพอสมควรเลยนะคะ
ครับผม
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายให้หลาย ๆ ท่านนะคะ
หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ได้นะครับ ทั้งคนที่กำลังจะเริ่มหรือคนที่อยากทบทวนแผนตัวเองอยู่
ก่อนจะจบกันวันนี้ค่ะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งซึ่งมันต่อยอดจากที่เราคุยกันมานี่แหละ แต่คำตอบอาจจะไม่ได้มีตายตัวในคู่มือหรือข้อมูลที่เรามีนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
เพื่อให้เราลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูคำถามก็คือว่า นอกเหนือจากการวางแผนและการลงทุนทางการเงิน ที่เราคุยกันละเอียดเลยวันนี้เนี่ย มีการลงทุนในด้านอื่นใดอีกบ้างคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ในการสร้างชีวิตหลังเกษียณที่มีความหมายอย่างแท้จริงสำหรับตัวเราเอง